โลกนี้ มีตำนานมากมาย อันแสดงถึงความคิดและภูมิปราชญ์แห่งบรรพอารยชน และหนึ่งในตำนานเหล่านั้น มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล
โฉมนางยักษ์สมณขา หลงไหล ในองค์พระรามา มารยา ลวงล่อ ไม่อายกัน
รักนะ รามา
ยืยุดฉุดว่า พันวัง กาเม โมโห โหกัน จึงพระลักษณ์กำราบ พระ
<laughs>
ตะกอนร้อนมา ทั้งจมูกหูขาดเลือดไหล สักนำไป ให้ห่างไกลจากรันดี
ห้าหกเจ็ดแปด สูงสุมารน้ำนี้คู่ชีวิต เจ้าอุทิศให้กายไฟใหญ่ไป ได้ยืนยันศรัทธาสถาบัน เพื่อยืนยันส่งอุทิศเป็นโรงเรียนบางปะมาสุมารดุงฤทธิ์พิทักษ์ออกร่วมสืบสานความเป็นไทยสถาบันอยู่ในใจความเป็นไทยอยู่ในสายเลือดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าปัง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 พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยลงมาร่วมใจ ร่วมใจโลหิต
ห้าหกเจ็ดแปด พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าพยัคฆ์หมอกขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด
เปิดตำนานสู่เรื่องราวเรามาเขียน ความเพียรต่อยความดีและความชั่ว จะลงผ่านให้ทุกท่านได้เกรงกลัว อย่าทำชั่วสร้างความดีหนึ่งสองสามสี่นับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามหนึ่ง เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดังดัง
ชื่อเสียงเรื่องลือเรามือลือนามใครไม่อยากเก็บของเราเราต้องเข้ายกสู้เพื่อสีฟ้าสีฟ้าของเราเราต้องเชิดชูเราจะสู้เพื่อนำเอาใจมาป้องป้องสีฟ้าเราเห็นเช่นตัวเราเห็นเป็นสีอยู่คู่เสียงเชียร์ลงมาตายได้ตายได้ไม่ได้ เราได้กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ เอาชนะยกใหญ่ไม่รีรอข้าวแพ้ก็ไม่ท้อกันฟันทนเอ้าตึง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 สีฟ้ากำกำเราจะก่อเกิดทุกแห่งหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันผู้ใดมันผู้ใดมันผู้ใดไม่เกรงเราเห็นดูนี่รู้สึกเลือดหมดสิ้น ยกลุกเกียรติศักดิ์ฟ้าเราย่อมรู้รู้ใจเราสู้สู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พ่อจะให้ครองสมบัติ สืบวงจักรพรรดินาถา จงตั้งอยู่ในทศธรรมา เป็นตราชูโลกทั้งไตรดา เจ้าจงเลี้ยงเสนาพลากร ให้ถาวรดังร่มพฤกษาตา เอาความสัตย์สุจริตเป็นประธาน คือรากแก้วกิ่งก้านดอกใบ อันฝูงสัตว์จตุบาททวิบาท จะเกลื่อนกลาดมาพึ่งอาศัย จงเอาเมตตานั้นแผ่ไป ดังกลิ่นดอกไม้อันตรการ
ในโลกนี้คงมีพระองค์เพียงองค์เดียว และก็คงไม่มีพระราชาองค์ใด ที่ทุ่มเทเหนื่อยล้าทำเพื่อพวกเรามากมายโชคดีที่เราได้เกิดเป็นคนไทย จากกี่ครั้งที่สามารถทำให้ท่านรู้ได้ว่าพวกเราจงรักภักดีแค่ไหน จากกี่ครั้งที่สา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 1 2 3 4 พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าพยัคฆ์หมอกขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับสีฟ้าด้วยครับ จบลงไปครับ